แม่หญิงน้อยหรือวีนา มีวาสนา มาเกิด รักนิสัย ที่พันลาดเขา ชูชาติทุกสิ่ง เขา เคยพูดเข้าหู จะขอเป็นคู่ แต่งงาน เขาเป็นลูกเจ้าของบ้านหญิงน้อยเป็นหลาน คุณหญิง ส่วนคนที่ชื่อ พันเครือ มีชาติเชื้อ คนใช้ พี่พันเครือ ไปเบื่อใบ แต่มี นิสัย ไม่หยิ่ง น่าเห็นอก เห็นใจ สงสารพี่ใบ จริงๆ ชีวิตของหญิงน้อยเกิดมาหญิงน้อยนั้นเป็นหลานสาวของเจ้าคุณลุงออกยาราชมนเทียนแล้วก็เจ้าคุณป้าจุลกานี่พี่รู้หรือเปล่า
ค่ะ
ว่าชีวิตของหญิงน้อยนั้นสุขสบายเพราะว่าได้รับความเมตตาจากเจ้าคุณลุงเจ้าคุณป้า
ค่ะ
และก็คุณพี่ชายใหญ่ คุณพี่ชายเล็ก
โอ้ยหญิงน้อยค่ะพอพูดถึงคุณชายเล็กกับคุณชายใหญ่นะคะจะบอกว่านิสัยเนี่ยแตกต่างกันมากเลยค่ะ
แตกต่างกันยังไงล่ะแก
ก็คุณชายใหญ่เนี่ยนะนิสัยไม่ดีพูดจาก็ไม่เพราะผิดกับคุณชายเล็กหน้าตาก็ล้อหล่อพูดจาก็ไพเราะ
ทำไม ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ใช่ไหม
พี่ชาย
พูดจาก็ดีเนาะเหมาะกับหญิงน้อยจริงๆเลยเนาะ
นี่พี่ อย่าคิดมากไปเลยนะคุณพี่ชายใหญ่เขาก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละแต่พี่รู้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ไงคะ
ว่าคนที่น่าสงสารที่สุดนั่นก็คือพี่ใบ พี่ใบอะนะมีแต่คนคอยกลั่นแกล้งคอยรังแก แต่จะทำยังไงได้ ในเมื่อมันเป็นคำสั่งของเจ้าคุณป้าหญิงน้อยก็ไม่กล้าขัดหรอกจ้ะ
ดีแล้วจ้าคุณหญิงน้อยอย่าไปยุ่งเลยนะถ้าเกิดว่าคุณป้ารู้เนี่ยจะโดนดุเอานะคะคุณหนู
ก็นั่นน่ะสินะแต่ว่าวันนี้หญิงน้อยตั้งใจ ว่าหญิงน้อยจะไปเก็บดอกไม้ มาร้อยพวงมาลัยให้กับเจ้าคุณป้า
ก็ดีเหมือนกันค่ะ
รีบไปเลยนะ
ค่ะ
เอ่ยชักชวนกันเอ่ยไม่รังรอ ไปเด็ดดอกไม้กันนะ เอ่ยขอตามไป เอ่ยไม่ รีบไปเถอะนะจ๊ะ